สวัสดีครับ มาพบกับช่วงกระแสต่างประเทศ SPECIAL เราจะรวบรวมข่าวสารวงการฟุตบอล ข่าวดัง ข่าวเด่นของฟุตบอลต่างประเทศให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ดิดิเย่เดชองยังต้องปวดหัวกับปัญหาของทีมชาติฝรั่งเศส ทั้งการจบสกอร์และการปรับตัวให้ชินกับหน้ากากของเอ็มบัปเป้ซึ่งเขาอาจจะใช้เวลาหลายเดือน หลังทีมชาติฝรั่งเศสของดิดิเย่เดชองเฉือนเอาชนะเบลเยียม หนึ่งประตูต่อศูนย์ผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ เข้าไปพบกับทีมชาติโปรตุเกส ซึ่งเกมนี้นะครับทัพเลเบอร์ได้ประตูชัยช่วงท้ายเกมในนาทีที่ แปดสิบห้า จากจังหวะที่โคโลมัวนี่ยิงบอลไปฉลับแยนฟาโตเกนบอลเปลี่ยนทางเข้าประตูไป ฝรั่งเศสในเกมนี้นะครับมีโอกาสยิง สิบเก้า ครั้ง แต่ทว่าเข้ากรอบเพียง สอง ครั้งเท่านั้น และท้ายที่สุดต้องพึ่งโชคช่วยที่ส่งให้พวกเขาผ่านเข้ารอบไปได้ จากสถิติที่ผ่านมาในบรรดาทีมที่เหลือในการแข่งขันนะครับทัพเลเบอร์ทำประตูได้น้อยที่สุด โดยยิงได้เพียง สาม ประตู ซึ่งน้อยกว่าเจ้าภาพเยอรมนีถึง เจ็ด ประตูด้วยกัน โดยทั้ง สาม ประตูของฝรั่งเศสนะครับไม่ได้มาจากการเล่นแบบ open play เลย มาจากการทำเข้าประตูตัวเองของออสเตรีย ส่งให้พวกเขาคว้าชัยชนะในเกมแรกของทัวร์นาเมนต์ ส่วนจุดโทษของคิเลียน เอ็มบัปเป้กับเกมที่พบกับทีมชาติโปแลนด์ถือเป็นลูกที่ สอง ก่อนที่โคโลมัวนี่นะครับจะยิงบอลไปฉลับแฟร์ตองเกนเข้าประตูตัวเองได้เป็นลูกที่ สาม แม้ว่าเดชองจะไม่ยอมรับว่ามันเป็นปัญหา แต่เขายอมรับมันว่าเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องปรับปรุง โดยหลังจบเกมนะครับเดชองกล่าวว่าเราเล่นเกมรุกและชัดเจนว่าคู่แข่งของเราเล่นอย่างระมัดระวัง แม้ว่าพวกเขาจะมีนักเตะตัวรุกหลายรายในทีม เราทำได้ทุกอย่างแล้วทั้งการสร้างโอกาส ซึ่งเราทำได้มากกว่าพวกเขา แต่เราไม่สามารถเอาชนะเกมรับของพวกเขาได้ แม้ผู้คนจะคาดหวังว่าเราจะเข้ารอบ แปด ทีมได้ แต่เราเล่นกันไม่ลงล็อกเท่าที่ควร เราเข้ารอบ แปด ทีมแล้ว และมันเป็นเรื่องที่สำคัญ เรามีศักยภาพในการทำประตูเสมอ แต่มันแปลกนับตั้งแต่เริ่มทัวร์นาเมนต์มา เราไม่ได้ประตูจากลูก open play เลยและทางสื่อนะครับก็ไม่พลาดที่จะสอบถามผลงานของคิเลียน เอ็มบัปเป้ซึ่งยังไม่สามารถทำประตูได้จากจังหวะปกติได้เลย โดยคำถามถูกโยงไปถึงการสวมหน้ากากที่อาจมีผลต่อการเล่นของเอ็มบัปเป้ โดยเดชองนะครับกล่าวว่าเขากำลังคุ้นเคยกับมัน เขาปรับตัวได้ดีขึ้น ตอนเล่นไปเรื่อยๆ จะมีเหงื่อไหลออกมา และพวกเรารู้ว่ามันอาจจะเข้าตาเขาได้ แต่เขากำลังคุ้นชินกับมัน มันก็สามารถส่งผลต่อทัศนวิสัยของเขา เอ็มบัปเป้เคยพูดว่ามันเหมือนกับการที่เขามองสิ่งต่างๆ เป็นภาพสามมิติ เขามองได้อย่างปกติ แต่เส้นรอบวงตรงทัศนวิสัยของเขาช้าลงกว่าเดิม เขาเองก็ต้องทำความคุ้นเคยกับมันไปตลอดหลายสัปดาห์ หรืออาจจะหลายเดือนในต่อจากนี้สำหรับโปรแกรมการแข่งขันรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ ทีมชาติฝรั่งเศสจะพบกับทีมชาติโปรตุเกสในคืนวันศุกร์ที่ ห้า กรกฎาคมนี้ เวลาตีสอง มารอดูกันนะครับว่าทัพตาไก่จะเข้ารอบลึกต่อไปได้หรือไม่ และกลับมาพบกับช่วงกระแสต่างประเทศ SPECIAL ได้ใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานกระแสต่างประเทศกันด้วยนะครับ